ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดสมุทรปราการจัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนในการเรียกร้องค่าเสียหายเหตุจากโรงงานผลิตโฟมและเม็ดพลาสติกระเบิดที่ห้องประชุมชั้น 1 สำนักงานอัยการจังหวัดสมุทรปราการนายชัยพจน์ จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานการประชุมเพื่อร่วมหารือกำหนดแนวทางการดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนในการเรียกร้องค่าเสียหายจากเหตุระเบิดโรงงานผลิตโฟมและเม็ดพลาสติกของบริษัทมิงตี้เคมีคอลจำกัดจากบริษัทประกันภัยโดยมีนายเกรียงศักดิ์รอดประชาอัยการจังหวัดสมุทรปราการ ดร.พัชรวางชัยวรมุขกุลอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสมุทรปราการ ดร.ยงยุทธ สุวรรณบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนจากหน่วยงานและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสมุทรปราการได้ประชุมหารือกับสำนักงานคปภ.จังหวัดสมุทรปราการบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยและบริษัทแมคลาเรนประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นบริษัทสำรวจมูลค่าความเสียหายได้กำหนดแนวทางการรับคำร้องขอรับค่าสินไหมทดแทนจากประชาชนที่ได้รับความเสียหายพร้อมกรอบเวลาการดำเนินการเบื้องต้นไปแล้วนั้นที่ประชุมเห็นว่าเนื่องจากจังหวัดสมุทรปราการได้มอบหมายให้ทางอำเภอบางพลีรวบรวมรายชื่อผู้เสียหายและความเสียหายที่เกิดขึ้นจึงเห็นควรให้บริษัทประกันภัยและบริษัทสำรวจมูลค่าความเสียหายประสานขอข้อมูลจากอำเภอบางพลีเพื่อดำเนินการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนต่อไปทั้งนี้ในวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกาสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสมุทรปราการและสำนักงานคปภ.จังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยบริษัทประกันภัยและบริษัทสำรวจมูลค่าความเสียหายจะเดินทางไปร่วมหารือกับอำเภอบางพลีเกี่ยวกับการทำงานให้มีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมต่อไป
เขายอมที่จะเอาลงมาตรงนี้ไหมแล้วข้อที่สี่ประการหนึ่งที่เราทราบ
ซอยกิ่งแก้ว 21 นะครับ ตำบลราชาเทวะนะครับตำบล บางแก้วนะครับ ซึ่งทาง อบต.ราชาเทวะเนี่ยที่วัด
ปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้รับคำร้องช่วยเหลือประชาชนตามที่อำเภอมอบหมายเช่นกัน
นะว่าท่าน ตอนนี้ในแนวท่านเนี่ยท่านคิดว่าท่านจะทำยังไง
มีไหมคะท่าน
มีครับ
พันตำรวจโทอาชนัยคะมีขนาดไหนคะ
ก็ขออนุญาตนำเรียนในที่ประชุมนะครับว่า นับตั้งแต่เกิดเหตุวันที่ 5 นะครับตามที่ทางท่าน อัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ ให้ส่งมาก็คือว่าเราก็ได้ให้เจ้าหน้าที่นะครับทำการบันทึกชื่อนามสกุลนะครับเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรบ้านช้านี่ก็คือว่าที่วัดกิ่งนะครับ ไปที่วัดกิ่งก็ถึงบอก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด